สวัสดีครับร้าน A-SOUND SHOP นะครับผมมาส่งงานอีกแล้วครับผมชุดโปรโมชั่นวันนี้ลงใน MU-X ป้ายแดงนะครับผมติดตั้งชุดจอ AS นะครับผมตัวนี้เป็นชุดโปรโมชั่นซื้อจอ Android 360 แท้แถมกล้องรอบคันระบบ 3D นะครับ นี่ภาพกราฟิกก็จะเป็น MU-X ตรงรุ่นเลยครับรถลูกค้าก็เป็นสีบรอนซ์นะครับผมนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ สมมติว่าออกหน้าจอหลักนะครับเราเข้าเกียร์ถอยนะครับผมเข้าเกียร์ถอยหลัง นี่โชว์มาแบบนี้เราสามารถกดเล่นเป็น 2D หรือ 3D ก็ได้นะครับ กดเข้าเกียร์ N เกียร์ว่างปกตินะครับส่วนว่าฟังก์ชันไฟเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวขวานี่เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับผมนี่สวยงามนะครับผมสมมุติว่าถ้าเราไม่เข้าเกียร์ไม่เข้าเปิดไฟเลี้ยวอยากดูกล้องในขณะขับรถก็กดขึ้นมาได้เลยนะครับกดเล่นแบบนี้นะครับ ตัวสีสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ปรับเปลี่ยนได้นะครับสี รุ่นรถ D-Max 4 ประตูก็มีมาแล้วนะครับนี่สวยงาม สวยงามแจ่มๆเลยนะครับผม เป็น CPU Core 8 เหมือนเดิมครับตัวนี้ใส่ซิมการ์ดได้นะครับแล้วก็บันทึกกล้องรอบคันในตัวนะครับผมอันนี้เราก็บันทึกอยู่นะครับ นี่ record อยู่นะครับเราก็กดดู ไฟล์ย้อนหลังได้นะครับ นี่เป็นไฟล์ย้อนหลังบันทึก ทั้งหมด4ด้านนะครับ นี่เป็นไฟล์บันทึกทั้งหมด4ด้านเลยนะครับYouTube นะครับ มีทั้งตัวธรรมดาและตัว YouTube Van ไม่มีโฆษณานะครับ เมื่อกี้ตัดเสียงไปเป็นกล้องบันทึกนะครับเสียงเพลงก็เลยหายไปนะครับ เราเมื่อกี้นะครับเวลาเข้าเกียร์ถอย เมื่อกี้นะครับ เสียงเพลงมันตัดนะครับเดี๋ยวเราปรับตั้งได้นะครับเดี๋ยวเราปรับตั้งให้ดู ขออนุญาตเปลี่ยนเพลงก่อน หน้าจอเป็น QLED นะครับเป็น 1280 x 720 นะครับ แล้วก็ตั้งค่านะครับ ไม่ให้เสียงเพลงตัดนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับเราสามารถตั้งได้ นี่อันนี้เข้าเกียร์ถอยเสียงเพลงไม่ตัดแล้วนะครับเสียงเพลงเล่นปกติเลย โอเคครับสวยงามส่งงานหนึ่งคันระบบเสียง เป็นตัว DSP ครับ เล่นได้หลายแบบนะจะเล่นแบบไหนก็ได้นะครับ แอปต่างๆลงให้ครบพร้อมใช้งานนะครับ แผนที่ออฟไลน์ออนไลน์อันนี้เป็นออฟไลน์ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็รองรับซิมการ์ดนะครับตัวนี้ใส่ซิมการ์ดได้แล้วก็อันนี้ตัวบันทึกกล้องนะครับ ตัวนี้เราแถม USB ด้วยนะครับเป็นชุดโปรโมชั่นลูกค้าที่มาจากชุดโปรช่วงนี้นะครับจะมีแถม USB บันทึกกล้องไปด้วยนะครับ นี่จะเป็นแผนที่แบบออฟไลน์นะครับไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวออนไลน์ก็มี Google Map เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็มีคำสั่งเสียงนะครับ เหมือนเดิมใช้งานได้เหมือนเดิมครับ อันนี้เพิ่งเปิดใช้งานครั้งแรกยังไม่ได้เข้าแอปให้ลูกค้าก่อนนะครับ นี่เราเปิดพร้อมกันเลยนะครับ กล้องเราสามารถเรียกดูได้ตลอดนะครับ ว่าเราอยากดูตอนไหนนะครับ นี่ก็เป็นโมเดล Isuzu มาแล้วนะครับ เป็น MU-X คืนเพราะลูกค้าเป็น MU-X นะครับอันนี้ สวยงามครับ ก็ประมาณนี้นะลูกเล่นคร่าวๆก็เหมือนเดิมกับที่เราเคยรีวิวไปเยอะมากแล้วครับ เดี๋ยวเรามา ดูงานต่อไปกันดีกว่าครับวันนี้ก็ส่งงานเท่านี้ครับ โอเคครับ ถ้าสนใจไงก็ทักมาสอบถามครับร้านA-SOUND SHOP โคราชครับผม สวัสดีครับ